ออกมาหน้าพี่น้องพอดีพ่อรถเก๋งคันหนึ่งจอด <laughs> รถผู้ใดวะ โอ้ยยายแขก
สวัสดีค่ะ
แดกตับตัวนี้ไหม โอ้มาโพดเถอะวะ โอ้พี่น้องครับว้าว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 
เอา
เออ
ดีครับ
เอ้ย ละ
ครับ
คือว่าติดโควิด
เข้าแล้ว
เขาแล้วบัดที่นี่หน้ามันคือเก่าว่าเห็นติดโควิดให้เบิ่งให้เบิ่งนะ
แอน เออ
พี่น้องครับหน้าก็คือเก่าอยู่ครับติดโควิด <laughs> ป้าเถอะน้องกูมาลำซ้ำสิวะ
ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้ติดโควิดแล้ว
ติดยัง
ติดหี
<laughs> อยาก ใส่งอนตัวจังหวะนี้นะ
เออได้อยู่
สวัสดีจ้าสวัสดี ครับน้องนุ่งมาเล่นน้ำพี่บอกม่วงสู
ได้ละ
คันน้องบ่นุ่งเด้
ต้อยต้อย ต้อยเอาต้อยเอาแขกต้อยไปกิน
ม่วงหยัง
ครับ
บอกม่วงมันนี่แซ่บเลยตัวนี้หาเดี๋ยวมึง
บ่แม่นบักม่วงเฮาเด้
โอ้ยของผม
ว่า <laughs> มุกดีแต่ว่าเอาเชิญนั่งก่อนนะครับ อืม ไอ้ก็นึกว่ามันนั่นเป็นโควิดแล้วนามันเปลี่ยนไปมันบ่ได้เปลี่ยนแน่เนาะมันว่า
โอ้
มันก็คือเก่า
เดี๋ยวขออนุญาตใส่แม็กนะ
เออใช่ใช่ใช่แม่ไอ้ก็เป็นที่กันได้ละอืม
ห่วย
อืม วันรถ พี่น้องครับที่แรกเพิ่นบอกว่าไอ้ ไอ้เดี๋ยวข่อยเขาไปเรียนน้ำเด้อนะแอดดี้พิมพ์ก้อยครับบัดที่นี่ก็นึกว่ามันขี่รถคันเก่า คันเก่ามันเป็นปิกอัพเนาะ รถเก๋งกูก็เลยงงนะเอารถผู้ใดอีกดอกลงมาที่แรกว่ามันนั่น
อืมครับ
นางเอกนางซองเกตดอกเห็นใจแขก
โอ้ยเนาะ
<laughs> ครับพี่น้องครับ
มันนี่อยากมาเล่นน้ำอยู่ละ
อ่า เออ
ครับ
เป็นไดสีเลยไปกาฬสินธุ์บ่บ่ไป
อุ้ยผมออกแล้วก็
พอแล้วเออเออ
ออกแล้วออกแล้ว รถคันเก่าผมก็ขายขึ้นเพิ่น
ว่าขายขึ้นให้เพิ่น
ผมเอาคันใหม่
คันใหม่
ครับ
จักบาทละจัก
ก็ผมดาวมือนึงแหละ
ดาวมือหนึ่งห้วย
ครับ
ปาตัว แล้วบัดที่นี่ส่งเดือนเท่าไหร่
งวด อ่าพันบาท
ดาวมือหนึ่งส่งเดือนห้าพันบาทพี่น้องครับกะกะกะพ่อดาว เออกะพ่อดาวมันเรือซ้ำนี่แหละมันยังเข้ากับมึงรถคันนี้
ครับ
เออเพราะว่าคันก่อนมันเป็นปิกอัพ
เบียดแนน
แต่ว่าเมียก็กล้าชี้น้ำยุนบ่
<laughs> โอ้ยขับรถ
<laughs> ให้ว่าไงบางหางไหนมันเป็นเลยนี่
โอ้ยข้างในอัน
เว้ยมาสีเจ็ดมันซื้อรถจากสีเจ็ด
เออข้างในบ่อนุญาต
โอ้โอ้มันมีอย่างหลายๆอย่างหัน
ถุงยางอนามัยแน่
<laughs> บ่บ่เบิ่งรถนะ
โอ้บ่
โอ้พี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้แอดดี้พี่ก้อยเอารถมา ให้เบิ่งครับ
ไม่เจิม
มาให้เจิมอุ้ยนี่นี่คือเจิมคันที่สองแล้วในปีนี้
บ่เออ
คันแรกคือของโจวิชัยแต่ว่าของโจวิชัยบ่งามเท่าคันนี้หรอก
เออ ว่าแล้วเบน
มันรถเบนซ์ซื่อๆนะ
โอ้ยอันนี้มันเป็นเบน
อันนี้เบิ้นเบนอีหยังล่ะ
อ่านิสัน
<laughs> เออดิสันงามอยู่งามอยู่อ้ามเอาโอ้ดีใจน้ำน้องนุ่งพี่น้องครับ ลูกศิษย์ลูกหาเขามาให้เจิมรถให้เดี๋ยวสิเบิ่งกัน เออ
ข้างในมันหก
ข้างในหกอืมอืมอืม อืมอืมอืมขังน้อยหกขังน้อยหก เออ มึงก็เปิดน้ำล่างก็ได้เด้อล่างบ่
บ่บ่บ่เขา อัดฉีดหมดละ
อืม อืมอาเฉียดเออ
มันเรียก ไว้ก็เจ้าดูดขึ้นไหนมัน
เออ เออบ่เดือดร้อนดอกเดือนละห้าพันหาเงินได้มื้อละเดือนละหมื่นอยู่
ครับ
อืมเอาดีดีดีเอามันมันโชว์ลำลำรวยๆพี่น้องครับเดี๋ยวทะเบียนรถคันนี้นะครับเด้อ
ครับ
อ่าดูก่อนแบบที่นี่ อ่ากต สี่เจ็ดหนึ่งห้าศรีสะเกษว่ามันกะติกเด้พี่น้อง ว่ามันกะติก
เขาที่ฉีดรถไฟ อืม
อันนี้คือกตสี่เจ็ดหนึ่งห้าเออเอา
ก่อนปอย่อมาจากมันจากบ่ กระตัง
เฮ้ย
กระตัง
เนี่ยก็
กระตัง
กระตังพี่น้องครับ กอตอนคือกระตังบนกระติกครับกระตังคือเงินไหลเข้ามาอย่างเดียว
แม่นครับ
เออหรือว่าสั้นกะกะ กะกระเป๋าตุงก็ได้
แม่นครับ
กระเป๋าตุงก็ได้ก็ได้ได้ก็ได้เอ
โอ้ได้อยู่นะ
อ สุดยอดสุดยอดอืมไอ บัตรที่นี่เดี๋ยวนี้ อยู่ชุมแพหรืออยู่ไหน
อยู่บ้านแขก
อยู่บ้านแขกก็คือบ้านอนุแสงแขวงคือเขาเอออยู่บ้านอายันคือเขาอืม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 ออกแล้วจากที่วินปะ
แม่น แขกนั่นแหละ เขาไม่ไปใส่ดอกอยู่นั่นแหละ พอแล้วครับ
เดี๋ยวนี้หันมาเห็นงานน้ำโชคปะมันดีแล้วดีแล้วเอากะว่ากันไป
แม่น
กะบ่เดือดร้อนดอกลาเพราะว่าสำนีมันเดือนละหาพันบาทหาเงินสองคน
ไปชี้หรอเนาะ
เออพ่อชีพ่อชีอยู่นั่นแหละทำสนินจังคือขวางรถคันนั้นเป็นไดล่ะคือเขาซื้อปิกอัพมันก็ต้องได้เข็นนั่นเข็นนี่
แม่น
เออเข็นนั่นเข็นนี่เพราะว่าอันนี้ เขาซื้อมาแล้วก็บ่ได้เข็นนี่ยังไหม
แม่น
เข็นแต่ย้ายแขกมันหมดเลยก็เลยเอาสำนีละ
เพิ่นว่า อ่าขน ขนหมูเป็ดรู้เชือก
<laughs> พี่น้องครับหนามันก็คือเก่านั่นแหละครับพี่น้องนานบ่ได้เปลี่ยนแปลงเด้
เออ
ได้ยินข่าวว่าอ่าติดโควิดไม่อ่าโอไมครอนแต่ว่านึกว่ามันหนาน้องกูเปลี่ยนไปแล้วก็ยังคงความรออยู่
คนนี้ คนนี้เขาติดเอาโควิดน่ะเป็นหีแค่นึงเรา
เออ <laughs> โอ้ยบอกว่ามึงเลยเนาะอืม เอาพี่นี่เสียไว้สำนีก่อนครับพี่น้องพ่อกันชิบนากันแล้วกันอยู่ดีมีแห้งสุขุมก้นความเจ็บยาสะได้ความไข่ยาสมี
สวัสดีครับ
ปลาหลายหลาย
โอ้
เออ
มืออื่นว่างบ่
มืออื่นกูบ่ว่างดอกมืออื่นเพราะว่ามืออื่นสิมีนัดประชุมอยู่
มีชุมพระบ่
<laughs> บาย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 ละ
บ๊ายบาย
พี่น้องครับเอาสำนีสั่งก่อนครับเอาสำนีสำก่อนมาเอาไป สำนีสากรโอ้ไปสำนียังก่อนเขาเอิ้น
เอาไว้สมีสากร
เออ